เมื่อเครื่องบินบรรทุกผีดิบจีนโบราณเกิดขัดข้องและตกลงในทวีปแอฟริกา เรื่องราววุ่นวายมากมายจึงเกิดขึ้น สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Ghost Safari เทวดาท่าจะบ๊อง และก่อนเพื่อนๆจะได้รับชมการสปอย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ และหนังจะเริ่มมาที่งานประมูลของโบราณแห่งหนึ่ง ในงานนี้เราจะได้เห็นชายชาวจีน2คนที่เข้าร่วมงานประมูล ซึ่งจุดประสงค์ของ2คนนี้คือการประมูลผีดิบที่เป็นปู่ทวดของเขา ผมจะขอเรียกคนเสื้อดำว่าไต้ซือนะครับ ส่วนคนเสื้อฟ้าผมจะขอเรียกว่าหลาน ซึ่งระหว่างการประมูลก็มีฝรั่งคนหนึ่งมาประมูลแข่งเพื่อที่จะแย่งผีดิบปู่ทวดไป คนหลานก็เลยเดินไปขอเจรจา แต่ทางด้านฝรั่งก็เลยบอกว่าถ้าเป็นปู่จริงๆ ก็แสดงให้ดูหน่อย ดังนั้นไต้ซือจึงแสดงให้เห็นด้วยการปลุกผีดิบขึ้นมา และชนะการประมูลไปเลย ในระหว่างที่กำลังพาตัวผีดิบไปขึ้นรถนั้น ก็มีอันธพาล3คนพยายามจะมาหาเรื่องผีดิบเพราะนึกว่าเป็นคนหลงมา และหนึ่งในอันธพาลแก๊งนั้น ก็ดึงผ้ายันที่แปะหน้าผากผีดิบออกทำให้ผีดิบถูกปลดปล่อย และเกือบฆ่าพวกมันตายจนหมด แต่ดีที่ไต้ซือมาเห็นเข้าและเอายันมาแปะคืนได้ทันเวลา ภาพมันก็ตัดมาที่เครื่องบินที่ทั้ง3คนโดยสารเพื่อที่จะกลับประเทศจีนนะครับ แต่เครื่องบินแม่งก็ดันเกิดขัดข้องเว้ยทำให้ทั้ง3คนต้องกระโดดร่มหนีตาย แต่แทนที่แม่งจะลงแถวแถวประเทศจีนใช่ไหมไม่ใช่เลย ทั้ง3คนแม่งกลับมาโผล่ที่ทวีปแอฟริกาเฉยเลยเว้ยทำให้ไต้ซือและหลานหลงกับปู่ทวด ผมจะขอเรียกผีดิบว่าปู่ทวดแล้วกันนะครับ เพราะเขาเป็นปู่ทวดของชายเสื้อฟ้านะ และเราจะได้เห็นตัวละครอีกตัวนะครับ เขาเป็นชนเผ่าพื้นเมืองมีชื่อว่านิเชา นิเชากำลังล่าสัตว์อยู่ แต่วิ่งไปเจอชนเผ่าของตัวเองที่กำลังโดนจับ นิเชาเลยต้องวิ่งเข้าไปช่วยแก้มัดก่อน และหนังก็จะทำให้เราเห็นว่าคนที่จับชนเผ่าของนิเชาคือคนที่มาจากในเมือง และพวกมันยังมีลูกสมุนเป็นชนเผ่าอีกชนเผ่าหนึ่งด้วย ในระหว่างที่วิ่งไล่กันอยู่นั้น ปู่ทวดก็ตกลงมาจากฟ้า ทำให้นิเชาสงสัยและคิดว่าปู่ทวดเป็นเทวดา เลยทำให้นิเชาดึงยันที่แปะหน้าผากออก ปู่ทวดเลยวิ่งไล่พวกที่มาจับชนเผ่าของนิเชาไปจนหมด อันนี้ขอเสริมนะครับ ปู่ทวดจะกระโดดตามเสียงกระดิ่ง ได้ยินเสียงกระดิ่งที่ไหนปู่ทวดก็จะกระโดดไปหาทันทีนะครับ หลังจากไล่พวกโจรไปหมดแล้ว นิเชาเขาก็พยายามจะเอายันไปแปะไว้ที่เดิมนะครับ และเขาก็แปะจนสำเร็จ แต่ดูเหมือนว่านิเชาก็จะรู้ว่าปู่ทวดชอบเสียงกระดิ่ง นิเชาก็เลยถอดกระดิ่งทั้งหมดไปแขวนไว้ให้ปู่ทวดเลย ภาพก็ตัดมาที่ด้านไต้ซือกับหลานที่ร่มดันไปติดอยู่บนต้นไม้ แต่พอไต้ซือลงมาได้ก็ดันมาตกลงหน้าสิงโตตัวใหญ่ซะงั้น ทำให้หลานตกใจแล้วก็ตกมาอีกคนพอหลานตกลงมาแม่งก็วิ่งหนีสิงโตเลยวิ่งไล่ แม่งวิ่งหนีเข้าไปในป่าเว้ยวิ่งหนีเข้าไปในป่าสักพักสิงโตแม่งก็วิ่งนำออกมาแล้วหลานก็วิ่งตาม แม่งปรากฏว่ามีแรดอีกตัววิ่งไล่มาเว้ย ไต้ซือแม่งก็จะใช้ยันสู้กับแรดเว้ยแต่แม่งก็ไม่ได้ผลทั้งสองคนเลยต้องปีนต้นไม้หนีแรดในที่สุด เวลาก็ผ่านไป1วันภาพก็ตัดมาที่หมู่บ้านของนิเชา ผู้หญิงที่มันพยายามจะจับพวกนิเชาไปแม่งก็ถูกพวกนิเชาช่วยไว้เว้ยและมันดันเหลือไปเห็นของใช้ทุกอย่างของชนเผ่านิเชาแม่งมีเพชรผสมอยู่ เท่านั้นแหละรีบขับรถกลับไปตามพวกเพื่อที่จะมาแย่งชิงเพชรของชนเผ่านิเชาตัดไปที่ไต้ซือกับหลานที่กำลังเดินตามหาปู่ทวดอยู่ ไต้ซือแม่งก็ฉลาดเว้ยให้หลานเอาตัวผูกกับร่มชูชีพแล้วตัวเองก็ใช้นกกระจอกเทศในการลากร่มชูชีพให้ลอยขึ้นเพื่อที่จะให้หลานเนี่ยแม่งมองหาบ้านคนจากที่สูงและในขณะเดียวกันเว้ยไอ้แก๊งเด็กๆในชนเผ่าของนิเชาเนี่ยแม่งโคตรซนเลยแม่งแอบไปเอาปู่ทวดออกมาเล่นข้างนอกเว้ยโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตแม่งหลอกผู้ใหญ่ให้ไปดูทางนู้นแล้วแม่งก็สั่นกระดิ่งพาปู่ทวดวิ่งออกมาข้างนอกเว้ยและในที่สุดไต้ซือกับหลานแม่งก็เดินมาเจอพวกนิเชาซะทีเว้ยและพวกนิเชาเนี่ยเขาก็กำลังหาอาหารอยู่โดยการหาอาหารของพวกเขาเนี่ยคือการยัดขาเข้าไปในถ้ำงูเว้ยเพื่อล่อให้งูกัดขาตัวเองแล้วก็ดึงขาขึ้นมาแล้วเอางูไปกิน แต่พอไต้ซือแม่งเห็นแม่งก็คิดว่าเป็นการบำบัดข้อเท้าเว้ย แม่งเลยทำตามเพราะตัวเองก็เดินมาไกลแล้วปวดข้อเท้า ไต้ซือแม่งก็เลยยัดขาเข้าไปแต่ปรากฏว่างูที่กัดขาไต้ซือแม่งไม่ใช่ตัวเล็กๆเลยเว้ยแม่งคืองูเหลือมตัวเบ้อเร่อเลย แล้วพวกนิเชาก็ช่วยไต้ซือดึงออกมาไต้ซือพอดึงออกมาเสร็จแม่งก็ตกใจเดินไม่ได้เลยเว้ยพวกนิเชาก็เลยต้องแบกไปที่หมู่บ้าน พอตกเย็นพวกนิเชาก็ต้องการจะตอบแทนไต้ซือเว้ยที่หาอาหารมาให้โดยการตอบแทนของพวกเขาคือการให้ไต้ซือนอนกับผู้หญิงในชนเผ่าของเขาได้1คนเว้ยและผู้หญิงที่พวกนิเชาจัดหามาให้เนี่ยแม่งก็ตัวไม่ต่างจากงูเลยเว้ยทุกคนคืนนั้นไต้ซือก็เลยต้องเสียบริสุทธิ์ไป ก็ไม่รู้ไปจัดกันอีท่าไหนนะครับตื่นเช้ามาไต้ซือแม่งก็ปวดขี้แต่เช้าเลย และแม่งก็ไม่มีกระดาษใช่ไหมแม่งเลยไปขโมยใบไม้ของป้ามา2ใบเว้ย และใบไม้เนี่ยผมก็ไม่รู้มันสำคัญอะไรพวกนิเชาแม่งก็ตามหาเพื่อที่จะเอาใบไม้คืนจากไต้ซือใหญ่เลยเว้ย ไต้ซือแม่งก็เลยต้องกระโดดหนีเข้าไปแอบขี้ในกระท่อมแถวนั้น แต่ในกระท่อมเนี่ยแม่งดันมีงูเห่าเว้ย และอยู่ดีๆอ่ะพวกนิเชาแม่งก็พังกระท่อมลงมา ไต้ซือแม่งเห็นอย่างนั้นแล้วแม่งก็เลยจับงูเห่าตัวนั้นอะ มาพันเป็นกุชชี่เบลเลยเว้ย แม่งแบบจับงูเห่ามาแบบ ควงควงควงแล้วก็มาพันกางเกงเป็นเข็มขัดอะเพื่อที่จะแก้เขินและไต้ซือมันก็เดินหนีออกไปเนียนๆเพื่อที่จะไปขี้ต่อพอตกเย็นไต้ซือมันก็มายืนฝึกวิชากังฟูวิทยายุทธของมันอยู่เว้ย และพวกนิเชาแม่งก็นั่งดูอยู่กันเต็มเลย ไต้ซือเห็นอย่างนั้นแล้วก็เลยดึงไอ้นิเชาอะขึ้นมาฝึกซ้อมเป็นเพื่อน ก็เหมือนจะไม่ได้อะไรนะ ไต้ซือก็เลยสกัดจุดมันไว้แล้วก็บอกว่าฝึกนะทุกเช้าทุกเย็นมึงจะได้มีไว้สู้เพื่อปกป้องเผ่าของมึงเอง ภาพมันก็ตัดมาที่หลานนะครับที่มันกำลังขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้หาปู่ทวดเจอเร็วๆ แต่พอไต้ซือเดินเข้ามาเห็นไต้ซือก็เลยบอกว่ามึงไม่ต้องหรอกเดี๋ยวกูหาเอง ทันใดนั้นไต้ซือมันก็ใช้วิชาบังคับหุ่นฟางเว้ย แล้วก็เชื่อมหุ่นฟางกับปู่ทวด แล้วทำให้ปู่ทวดกระโดดไปหามันเองปู่ทวดแม่งก็กระโดดมาแล้วกว่าจะมาถึงอะนะ แม่งพังบ้านของชนเผ่าไปหลายหลังเลยเว้ย แล้วพอมาถึงแล้วนิเชาก็บอกอะไรนี่เทวดาของเราไม่ยอมนะจะเอาไปได้ไง ไต้ซือมันก็พยายามอธิบายเลยว่านี่ไม่ใช่เทวดานี่มันคือผีดิบแต่ด้วยภาษาที่พูดกันไม่รู้เรื่องทำให้ไต้ซือต้องแสดงให้เห็นโดยการเอาเลือดไปสะบัดใส่หน้านิเชาแล้วก็เอาเลือดอันเดียวกันไปป้ายใส่ยันของปู่ทวด ทำให้ปู่ทวดวิ่งไล่นิเชาจนนิเชา ไม่ต้องยอมให้ไต้ซือเอาปู่ทวดไปเลยเพราะแม่งไม่ไหวแล้วและหลังจากนั้นทุกคนก็มาช่วยกันซ่อมบ้านที่ปู่ทวดแม่งกระโดดชนพังไปทั้งหมดเลยเว้ยพอถึงเวลาต้องกลับนะครับนิเชาก็เลยอาสาที่จะไปส่งทั้ง3คนออกจากป่าแล้วไปต่อแต่เรื่องไม่คาดฝันแม่งก็เกิดขึ้นเว้ย เมื่อพวกคนเมืองแม่งบุกมาแย่งชิงเพชรของชนเผ่านิเชาและกำลังจะทำร้ายคนในชนเผ่า ทำให้ทั้ง3คนต้องกลับไปช่วยชนเผ่าก่อนพอมาถึงทั้ง3คนก็กำลังเห็นพวกคนเมืองกำลังทำร้ายชนเผ่าอยู่ก็เลยรีบเข้าไปช่วยโดยฝั่งคนเมืองแม่งก็มีหมอผีแอฟริกาเหมือนกันเว้ย และแม่งไม่ได้มีแค่หมอผีนะแม่งก็มีผีดิบแอฟริกาเหมือนกัน มันก็เลยต้องทำให้เกิดการต่อสู้กันระหว่างผีดิบจีนและผีดิบแอฟริกาเว้ยผีดิบแอฟริกาแม่งตัวเบ้อเร่อเลยทำให้คุณปู่แม่งกลัวแม่งไม่กล้าหลานแม่งก็มาด่าปู่ตัวเองแบบเสียหายหายเลยว่ากูไม่น่ามีปู่ขี้ขลาดอย่างมึงเลยไอ้พวกแก๊งเด็กๆที่แม่งแบบที่แม่งมาเล่นด้วยตอนแรกที่แม่งซนๆแม่งก็มายืนแบบโอ้ขี้ขลาดขี้ขลาดแล้วก็ถุยน้ำลายต่อหน้าตุ้ยตุ้ยตุ้ยอย่างเงี้ยจนปู่ทวดแม่งทนไม่ไหวเว้ยแม่งกระโดดไปจัดการผีดิบแอฟริกาที่แม่งตัวใหญ่ๆแม่ง combo เซตเดียวผีแม่งแบบคือแบบผีแอฟริกาแม่งตัวใหญ่อย่างเดียวแม่งอย่างกากแม่งจมดินไปเลยและในระหว่างต่อสู้ใช่ไหมไอ้หมอผีแอฟริกาแม่งก็ทำเครื่องรางมันลอยหายไปเว้ยจนไปตกอยู่หน้าลิงลิงแม่งก็เลยลงมาเก็บเครื่องรางไปเว้ยไอ้หมอผีแม่งก็ไม่ยอมแม่งตีลิงแม่งตีลิงจนตายเลยเว้ยพอไต้ซือเห็นวิญญาณลิงแม่งกำลังจะแบบออกไปไต้ซือแม่งทำไงรู้ไหมไต้ซือแม่งโคตรเก่งแม่งเอาวิญญาณลิงไปสิงร่างไอ้หลานเว้ย ทีนี้หลานแม่งโคตรโหดแม่งมีวิญญาณลิงสิงร่างแม่งต่อสู้แบบโคตรโหด ไม่ใช่แค่หลานที่แม่งได้วิญญาณลิงนะเว้ย นิเชาแม่งได้วิญญาณใครรู้ไหม นิเชาแม่งได้วิญญาณบรูซลีเว้ยทำให้แม่งแบบ1เก็บ10และทั้งเผ่าก็ช่วยกันไล่กระทืบพวกชนเผ่าแอฟริกาชนเผ่าหนึ่งแล้วก็คนเมืองไปหมดเลยเว้ยและในตอนจบไต้ซือก็ได้ให้เสื้อคลุมของเขาเพื่อเป็นที่ระลึกกับนิเชาและชุดของปู่ทวดและหนังก็จบลงที่ทั้ง3คนนั่งฮอกลับบ้าน จบบริบูรณ์หนังแม่งก็เป็นหนังเก่ามากเลยนะ หนังปี 1991แต่ผมดูตั้งแต่เด็กๆแล้วผมก็เลยเอามา spoil และสำหรับใครที่ชอบหนังเรื่องนี้และชอบการ spoil ของผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมคอมเมนต์แนะนำเพื่อที่ผมจะได้ไปปรับปรุงคลิปต่อๆไปให้ดีขึ้นด้วยนะครับสวัสดีครับ